بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่านที่กำลังชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิดพี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้พูดถึงเรื่องราว รางวัลที่เราจะได้อย่างสมบูรณ์ครบรอบปี นะครับในเรื่องของการที่เราถือศีลอดฟัดดูแล้วแล้วก็มาบวชสวานนะ มินฮาอันนามุอาวะดะตัสซิยามิบะดัสซิยามิรอมฎอน อาลามะตุนอาลากุบูลิซอมิรอมฎอนฟะอินนัลลอฮะตะอาลา แท้ที่จริงไอ้ความเคยชินที่เรากลับมาถือศีลอดหลังจากรอมฎอนจากไปแล้วก็หมายความว่า พอรอมฎอนจากไป พออีดวันอีดินฟิตรีจบเราก็ถือศีลอดหรือจะถือศีลอดขั้นกันก็ได้ภายให้อยู่ภายในเรื่องของชาวานก็แล้วกัน ท่านครบ6วันท่านจะได้รางวัลอย่างสมบูรณ์ในวันอาคิเราะห์ ท่านจะได้รางวัล1ปีเท่ากับการถือศีลอด1ปีเพราะฉะนั้น การเคยชินกลับมาถือศีลอดหลังจากรอมฎอนแล้วเนี่ยเป็นเครื่องหมาย อาลากูบูลิซามิรอมฎอนบนการตอบรับของการถือศีลอดในรอมฎอนเพราะแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อิซาตะกอบบะลาอามิละอับดิน วัฟฟะกอฮูลิอามาลินซอลิฮินบะดะฮู ในเมื่อว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบรับ ผลงานของบ่าวแล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ได้รับกับผลสำเร็จติดตามมาก็คืออามันที่ซอแลหลังจากนั้น กะมากอละบะดุฮุม เหมือนบางคน ของพวกเขาเหล่านั้นได้กล่าวว่า สวาบุลฮะซานะติอัลฮะซานะตุบะดะฮา รางวัลของการทำความดีนั้นก็คือการทำความดีหลังจากรอมฎอนได้จากไปแล้ว เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าในช่วงที่เราอยู่ในรอมฎอนกับเขานั้น เรารักษาสายตาไหม รักษาหูไหมรักษาลิ้นไหมรักษาหัวใจไหม ถ้าเรารักษาสิ่งต่างๆนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้ท่านได้รับกับผลสำเร็จในการที่จะทำไอ้สิ่งที่เป็นนาวาฟิลหลังจากรอมฎอนจากไปแล้ว ฟามันอามิลาฮะซานะตัน ใครก็ตาม ได้ปฏิบัติอามันที่เป็นความดีงามเป็นความสวยงาม ซุมมัตตะบะอาฮาบิฮะซานะตินบะดาฮา หลังจากนั้นเขาก็จะติดตามมานะครับด้วยกับความดีหลังจากที่เขาได้ทำไปแล้วในช่วงของรอมฎอนหรือได้ละหมาด5เวลา นะครับแล้วก็ทำความดีต่างๆหรือการทำฮัจญ์หรือการทำอุมเราะห์ก็ตาม กานาซาลิกะ อาลามาตันอาลากุบูลินฮะซะนะตินอูลาดังนั้น เหตุอันนี้แหละครับพี่น้องก็เป็นเครื่องหมายว่า บนการตอบรับความดีอันแรกที่เราได้ทำในช่วงของรอมฎอน นี่คือสิ่งที่เราและท่านทั้งหลายต้องพินิจและต้องพิจารณาและก็ต้องตรึกตรองต้องรู้ด้วยว่าสุนัตต่างๆละหมาดสุนัตบวชสุนัตซอดากอสุนัตและการทำอุมเราะห์หรือฮัจญ์สุนัตเนี่ย พี่น้องครับ มันจะไปลบล้างไอ้สิ่งที่เป็นฟัรดู ที่เราบวช และบกพร่องที่เราละหมาดและก็บกพร่อง ที่เราทำฮัจญ์และก็บกพร่อง ที่เราทำสิ่งที่เป็นฟัรดูและบกพร่องสุนัตต่างๆนี้จะไปลบให้เราอย่างสมบูรณ์นี่คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นซะกาตหรืออะไรก็ตาม ก็มาเช่นเดียวกันครับพี่น้อง อันนะแท้ที่จริง มัน อามิละ ฮะซานะตัน ใครที่ปฏิบัติไอ้สิ่งที่เป็นความสวยสดงดงาม ในช่วงของรอมฎอน และมันไม่ได้ซึมซับเข้าไปอยู่ในหัวใจ หลังจากรอมฎอนจากไปแล้ว เขาติดตามมาด้วยกับความชั่วร้าย ก่อนรอมฎอนเคยกินน้ำกระท่อม พอหลังรอมฎอนจากไปแล้วพอหลังรอมฎอนเราก็เลิก นะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับพอรอมฎอนจากไปแล้วกินอีกเนี่ย นี่คือปฏิบัติในสิ่งที่ชั่วหลังจากรอมฎอนจากไปแล้วกานาซาลิกะ อาลามาตารอดดินฮะซะนะติวะอาดามิกุบูลิฮานั่นเป็นเครื่องหมายว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รอดได้ผลักคืนไปแล้วไม่ตอบรับความดีที่เราทำในช่วงของรอมฎอนเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้การสังเกตคนเนี่ยนะพี่น้อง ให้สังเกตหลังจากรอมฎอนจากไปแล้วสังเกตยังไงล่ะว่าเขาเหล่านั้นได้ทำตัวเหมือนกับเขาอยู่ในรอมฎอนไหม ถ้าเขาทำตัวเหมือนกับเขาอยู่ในรอมฎอนแน่นอนครับรอมฎอนของเขาจะถูกรับอย่างสมบูรณ์ทุกอย่าง ฉะนั้น อันนาซิยามารอมฎอน ยูยิบุมักฟิรตันมากัดดะมะมินัซซุนูบ แท้ที่จริง การถือศีลอดในรอมฎอนนั้นวาญิบเลยที่เขาจะต้องได้รับการอภัยโทษจากบาปกรรมที่มีมาในอดีต แต่มีกฎเกณฑ์ว่า อวัยวะทุกส่วนเนี่ยรักษาได้อย่างสมบูรณ์ไหมมือเท้าลิ้น สมองตาหู รักษาได้อย่างสมบูรณ์ไหมถ้ารักษาได้อย่างสมบูรณ์ท่านก็ได้อย่างสมบูรณ์ และหลังจากนั้นท่านก็มาละถือศีลอดในเดือนชะวาลอีก10 วันท่านได้อย่างสมบูรณ์เลย1 ปีครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ กามาซาบะกะซักรุฮูเหมือนกับที่ได้กล่าวมาก่อนแล้ว อันนัสซออิมีนะลิรอมฎอน แท้ที่จริง ผู้ที่ ถือศีลอดในรอมฎอนนั้น ยูวัฟฟานะอุญูรกุมฟีเยามินฟิตรี เขาได้รับรางวัลอย่างสมบูรณ์ของเขาในวันแจกรางวัลก็คือเยามีอีดินฟิตรี อีดฟิตรอ วะฮุวะเยามุนยาวาอิสเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้รางวัลกับเรา ฟะยากูนุมุอาวะดะตุสซิยามบะดันฟิตรีซุกรอลลิฮาซินเนียมะดังนั้นเขาก็จะกลับมาเป็นบุคคลที่ถือศีลอดหลังจากอีดินฟิตรีไปแล้วโดยขอบคุณต่อเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในช่วงที่ เราอยู่ในรอมฎอนนั้นน่ะ เรามีความรู้สึกอย่างไร กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นถ้าความรู้สึกของเราเป็นความรู้สึกที่จะต้องรักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเราเนี่ย ให้สมบูรณ์แน่นอนครับท่านก็จะได้รางวัลในการขอบคุณต่อเนียมัตอันนี้ ฟาลาเนียมะตะอะซะมุมินมักฟิรติซุนูบ ไม่มีเนียมัตอันใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าเนียมัตที่บ่าวคนนั้นได้รับการอภัยโทษจากบาปกรรมที่เขามี กานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นน่ะ พี่น้องครับ ยากูมุฮัตตาตาตะตะวัรรมะกอดามาฮุ ปรากฏว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะ พี่น้องครับ ท่านยืนละหมาดจนกระทั่งสองเท้าของท่านเนี่ยบวม ฟยากูลุละฮูก็ถูกกล่าวให้กับเขาว่า อาตัฟอาลุฮาซาถูกกล่าวให้กับท่านนบีว่าท่านทำไมถึงทำขนาดนี้ วะกัดกอฟารัลลอฮุละกะมาตะกัดดะบะมินซัมบิกวะมาตะอัคร เพราะแท้ที่จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้อภัยบาปให้กับท่านแล้วที่มีมาก่อนโน้นและที่จะมีต่อไปข้างหน้าท่านไม่มีบาปแม้แต่เพียงนิดเดียวฟายากูลุพี่น้องครับ ฟังคำตอบจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า อัฟลาอากูนุอับดันซุกูรอ จะไม่ให้ฉัน เป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์กันนั้นหรือ เป็นยังไงครับพี่น้อง จะไม่ให้ฉัน เป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนนั้นหรือ นี่คือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น พี่น้องครับ วะกัดอามารัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะแท้ที่จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ กล่าวเอาไว้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้บ่าวของพระองค์ ใช้อะไรครับ ให้ขอบคุณต่อเนียมัตในการถือศีลอดในรอมฎอน บิอิซฮาริซิกริฮี ด้วยการ แสดงออกด้วยกับการกล่าวการระลึกถึงอัลลอฮ์ วะไกฟะซาลิกะมินอันวาอิซุกริฮีและอะไรซะอีเล่า จากชนิดต่างๆของการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะลิตุก มิลุนอิดดะตะ วะลิตุกับบิรัลลอฮุบิรุลลอฮุอะลามาฮะดากุม วะละอัลละกุมตัสกุรูน ความหมายก็คือและ เพื่อ พวกเจ้าจะได้ให้ความเกรียงไกรแต่อัลลอฮ์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงแนะนำแก่พวกเจ้าและเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ฟามินยุมละติชุกรินอับดีร็อบบิฮี อาลาตอฟีกิฮีลิซิยามิรอมฎอนวะอานะติฮีอะลัยฮิ วะมินยุมละติชุกรินอับดีลิร็อบบิฮี จากประโยชน์ ในภาพรวมๆของการขอบคุณของบ่าวที่มีต่ออัลลอฮ์นั้นคือบนการที่อัลลอฮ์ให้ได้รับกับผลสำเร็จในการถือศีลอดในรอมฎอนและให้การช่วยเหลือ นะครับต่อบ่าวของพระองค์ วะมักฟิรติซุนูบิฮีและ ให้การอภัยโทษต่อบาปกรรมที่บ่าวได้ทำเอาไว้ อายะซูมาละฮูซุกรอนอากีบะซาลิกการที่เขาถือศีลอด การที่เขาได้ถือศีลอดและก็ขอบคุณหลังจากนั้นก็คือมาถือศีลอดในเดือนสวานอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ให้เราและท่านทั้งหลาย จงพินิจพิจารณาจงขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้รับกับผลสำเร็จนะครับการบะดุสลับ บางคนที่เป็นคนสลับนั้นอิซาวุฟิกอลิกิยามิไลลันมินลายาลีอัสบะฮะฟีนะฮาริฮาซออิมัน ปรากฏว่าบรรดาบุคคลสลาฟุตซอและห์นั้น ในเมื่อว่าได้ถูกทำให้สำเร็จในการยืนละหมาดในยามค่ำคืนแล้วเนี่ยพอเช้าขึ้นมาเขาก็ในตอนกลางวันเขาถือศีลอด นี่คือ คนในยุคต้น ที่ ท่านนบีได้ให้การชมเชยเอาไว้วายัดยะอาลุซิยามะฮูชุกรอลลิตอฟีกิลิลกิยามและเขาได้ให้การถือศีลอดของเขานั้นเป็นการขอบคุณที่ได้รับกับผลสำเร็จในการยืนละหมาด ในยามค่ำคืนครับพี่น้องว่ามินฮาส่วนหนึ่งของการที่เราจะได้รางวัลตลอดทั้งปีในการทำความดีนั้น อันนัลอามาลัลลตีกานันอับดุ ยะตะกรบุบิฮาอิลาร็อบบิฮีฟิชะรรอมฎอนลาตังกอติอุบิอิงกิดออิรอมฎอน แท้ที่จริง อามัน ซึ่งที่บ่าวที่เขาได้ทำตัวใกล้ชิดไปยังพระเจ้าในรอมฎอนนั้น จะไม่ถูกตัดออกไปเลยในการขาดรอมฎอนหมดไปแล้วบันฮียบากิยะตุนบะดาอิงกิดออิฮีมาดามันอับดุฮัยยันยิ่งไปกว่านั้นมันยังคงอยู่หลังจากจบสิ้นรอมฎอนแล้วตราบใดที่บ่าวนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็หมายความว่า เรา ได้ปฏิบัติ ในช่วงของรอมฎอนนั้นพี่น้อง ก็คือได้ทำในสิ่งที่เป็นความดีงามเพราะเราเอาผลงานของรอมฎอนที่เราได้บวช ที่เราได้บริจาค ที่เราได้กิยามุลเลนที่เราได้ละหมาดตะเราะเวห์ นะครับเอามาใช้หลังจากที่รอมฎอนได้จากเราไป นั่นแหละครับเราเหมือนกับบุคคลที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ กีลาลีบิสรีน มีคนกล่าวให้กับ บิสรีว่า อินนะเกามัน แท้ที่จริงมีชนกลุ่มหนึ่ง ยะตะอับบะดูนะวะยะจะตะฮิดูนะเขาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์และเขาจริงจังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงของรอมฎอน ฟะกอละ และมีคนกล่าวว่าบิซัลเกามิเกามุน ลายะริฟูนัลลอฮะฮัก อิลลาฟีรอมฎอนเขาบอกว่าเป็นความ กลุ่มหนึ่งนั้นเป็นความชั่วร้ายเหลือเกินชนกลุ่มหนึ่ง เขาไม่รู้จักอัลลอฮ์จริงๆนอกเสียจากว่าในช่วงของรอมฎอน ก็หมายความว่าในรอมฎอนนั้น เขารู้จักอัลลอฮ์เขาทำในสิ่งที่เป็นนาวาฟินในสิ่งที่เป็นสุนัตและสิ่งที่เป็นฟัรดูคือการถือศีลอดพอรอมฎอนจากไปแล้วเนี่ย พี่น้องครับเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์เลย นั่นนะถือว่าเป็นความเลวร้ายพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะฉะนั้น อินนัสซอลิฮัลลซียะตะอับบะดูนะยะตะอับบะดูวะยะจะตัยดุซุนอัสนะกุลละฮูแท้ที่จริงคนดีคนที่ซอและห์ที่เขาเป็นบุคคลที่ตะอับบุดกับอัลลอฮ์ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ นั้นวะยะจะตัยดุสนะกุลละฮูปีทั้งปีนั้นเขาก็จะเป็นบุคคลที่จริงจังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลาย ได้รู้อย่างนี้แล้วนะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเป็นหน้าที่เหลือเกินที่เราทุกคนจะต้องแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น ฟะอะลัลอากิน จำเป็นนะ บนคนที่มีสติปัญญานั้น อายยัฟกิรอไกฟะตะกูนุฮาละฮูการที่เขาจะต้องพิจารณาและการที่เขาจะต้องตรึกตรองนั้นว่าสภาพของเขาเป็นอย่างไรในเมื่อความตายใกล้จะมาถึงเขาในขณะที่ความเข้มแข็ง นะครับอวัยวะทุกส่วนก็อ่อนลงแล้วความเข้มแข็งก็ไม่มีแล้วและวิญญาณของเขาก็มาถึงกระเดือกแล้วว่าไอ้กนบิลฟิรอกและเขามีความมั่นใจว่าเขาต้องจากดุนยานี้ไปลูกหลานก็อยู่ข้างๆก็คอยดูพ่อดูแม่ที่จะจบชีวิตเราจะทำอย่างไรถ้าการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยานี้อยู่ไม่รับรู้อะไรเพราะฉะนั้นว่าอัลัลอินซานีจำเป็นบนมนุษย์ทุกคนอายุฟักกิรอไอดอนการที่เขาจะต้องพิจารณาและจะต้องตรึกตรองว่าอิซาวูดีอาฟีกอบริฮีในเมื่อเขาได้ไปถูกวางอยู่ในกุโบร์แล้ววะอาดัตรัวฮะฮูอิลายาซาดีฮีและในเมื่อเรือนร่างของเขานั้น พี่น้องครับ รั้วได้กลับมายังร่างของเขาอาตาฮุนมาลากานิมาเลกัตสององค์ก็ถามว่ามัรรับบุกะ วะมันดีนุกะวะมานาบียุกะ ฮัล ยุซับบิตุฮุลลอฮุบิลกาลิซาบิตว่าเขาจะเป็นบุคคลที่ตอบอันนี้ได้ไหมในขณะที่เขาใกล้จะตายมานั้นฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ถ้าเราอยู่ในสภาพที่ไม่ให้ความสนใจในเรื่องราวของศาสนาของอัลลอฮ์แน่นอนครับการกลับไปของเรานั้นก็จะเป็นการกลับไปในสภาพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้เนื่องจากเราไม่สนใจในเรื่องที่เป็นอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็พบกันแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์